เราไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยสทนชลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นต่อแผนหลักแก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้ง และก็เร่งขับเคลื่อนมาตรการประหยัดน้ำในภาคการท่องเที่ยวครับ ที่โรงแรมบูกิตตาบูติกโฮเทล จังหวัดภูเก็ตนะครับ ดรสุรศรีกิติมนกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อติดตามการบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการศึกษาแผนหลักและแบบบูรณาการเพื่อบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งพื้นที่เฉพาะเกาะภูเก็ต และประชุมแนวทางการขับเคลื่อนการส่งเสริมมาตรการประหยัดน้ำในภาคการท่องเที่ยวและบริการ ร่วมกับนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายก้องศักดิ์คู่พงศกร ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต และนายกสมาคมผู้ประกอบการโรงแรมจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมกว่า สามร้อย คน พร้อมเยี่ยมชมมาตรการประหยัดน้ำของภาคธุรกิจท่องเที่ยวที่โรงแรมดาราภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะทางด้านของเลขาธิการสทนชนะคะหรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ได้พูดนะคะได้บอกถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกๆของประเทศที่ได้มีการจัดทำแผนหลักการบริการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำถึงระดับตำบล การเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนต่อโครงการศึกษาแผนหลัก เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะต่อผลการศึกษาและการวางโครงการเบื้องต้นใน เจ็ด โครงการ จากแผนงานขับเคลื่อนมากกว่า สี่ร้อย โครงการ เนื่องจากเป็นโครงการที่มีความพร้อมมากที่สุด สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในพื้นที่อย่างรวดเร็ว และใช้เป็นตัวแบบในการขยายผลของในแต่ละด้านของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่สนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตภายใต้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ
นอกจากนี้นะครับเลขาธิการสทนชกล่าวด้วยว่าแม้ว่าจังหวัดภูเก็ตจะมีแผนงานที่มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ถึงระดับตำบล แต่หากประชาชนในพื้นที่ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวร่วมกันดำเนินการตามมาตรการการใช้น้ำอย่างประหยัด จะส่งผลให้การใช้น้ำในภาพรวมลดลง ลดสภาวะโลกร้อน เช่นการฝึกอบรมหรือสร้างความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์น้ำให้กับพนักงาน การใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ การเก็บกักน้ำฝนเพื่อนำมากลับมาใช้ใหม่การบำรุงรักษาอุปกรณ์งานประปา การติดมิเตอร์ที่ฝักบัวเพื่อดูปริมาณการใช้น้ำ การรีไซเคิลน้ำ และจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการน้ำได้อย่างเพียงพอกับความต้องการ หรือการทำแคมเปญรณรงค์ประหยัดน้ำของภาคธุรกิจท่องเที่ยว และจะสร้างเป็นการและจะเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
สถานการณ์น้ำของจังหวัดภูเก็ตในปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่นำเรียนครับว่าในเรื่องของความต้องการน้ำเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเองนะครับก็ต้องการที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในเรื่องของปริมาณความต้องการน้ำก็มีมากขึ้นตามไปด้วย
ให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะภาคบริการและโรงแรมก็ช่วยกันประหยัดน้ำมีเครื่องมือมาให้เราได้ใช้ด้วยครับ ในในโอกาสเดียวกันทางภาคเอกชนก็มีรวมถึงสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรม สมาคมโรงแรมไทยภาคใต้สมาคมอสังหาทุกเครือข่ายที่ต้องใช้น้ำรวมถึงภาคประชาชนด้วยก็ได้มาสะท้อนฮะวันนี้มาสะท้อน ความเดือดร้อนความจำเป็นในเรื่องของของน้ำ